งานสมัยนี้ทำไมมันหายากหาเย็นแบบนี้แต่ละบริษัทเงินเดือนก็น้อย อะไรเนี่ยบริษัทมิดฟิล เงินเดือนขั้นต่ำหมื่นสามโอ้ย แค่หมื่นห้าก็อยู่ไม่ได้แล้วกรุงเทพเนี่ย บริษัทบางรักเอนเตอร์เทนเมนต์เปิดรับสมัครงานอุ้ย ตำแหน่งดีซะด้วยอ่ะเงินก็ดี น่าสนใจว่ะฉันต้องไปเตรียมตัวซะแล้วเดี๋ยวฉันจะพลาดฉันไปไม่ทันเขา
ตอนนี้มีบริษัทไหนรับสมัครงานบ้างนะ อุ๊ย บริษัทบางรักรับสมัครงานนี่นา คุณสมบัติเราก็มี เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปสมัครดีกว่า เสร็จแล้ว ครบไหมนะ ครบแล้ว
ใส่แล้วแน่เลยอ่ะ โอ๊ย อู้อู้ลืมลืมลืม โอ๊ย นี่คุณเดินยังไงของคุณเนี่ย
นี่คุณเดินชนผมอ่ะคุณไม่ขอโทษผมแล้วคุณยังจะมาว่าผมอีกเหรอ
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะนี่คุณเดินชนฉันก่อนนะนี่ถ้าฉันไม่รีบนะคุณเจอดีกับฉันแน่
โห คนเราแม่ง
คุณคะฉันช่วยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณไปทำธุระของคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันช่วยค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณมาสมัครงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ พอดีผู้จัดการเพิ่งจะรับไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วด้วย
อืมแต่ฉันเห็น
ยังไงก็ไม่ทันแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ้าคุณ คนที่ช่วยเก็บของผมเมื่อกี้นี่
ใช่ค่ะ
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
ฉันมาสมัครงานที่นี่ค่ะแต่มาช้าตอนนี้กำลังจะกลับแล้วค่ะขอตัวนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตามผมมา
อืม โปรไฟล์ของคุณดีมากเลยนะครับ คุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็ครบถ้วนที่บริษัทต้องการอยู่พอดีเลย ยังไงเนี่ย คุณรอฟังข่าวดีเลยนะ
ค่ะ
อ่ะผมคืนครับ
เดี๋ยวผมขอขัดจังหวะหน่อยนะครับผู้จัดการ
สวัสดีครับบอส
บอส อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเองเหรอ ผู้จัดการ
ครับ
ผมตัดสินใจละ ผมจะรับน้องคนนี้เข้าทำงาน
เออ แต่บอสครับพอดีว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามาก่อนนะครับแล้วก็มาตรงเวลาด้วยอีกอย่างเนี่ยคุณสมบัติต่างๆก็ครบถ้วนตามที่เราต้องการเลยนะครับ
คนบางคนนะนะครับ มีความรู้ความสามารถ แต่ขาดซึ่งน้ำใจอ่ะ ผมไม่อยากร่วมงานด้วย และอีกอย่าง บริษัทเราอ่ะเก่งอย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้ ฝากคุณดูแลด้วย
ได้ครับ เออ คุณครับ เชิญครับ
ยินดีต้อนรับสู่งานใหม่ของคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากด้วยดิม
ได้ครับ เชิญนั่งครับ ขอดูประวัตินะครับ